สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูก็จะมา พาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูจะมาจัดเมนู น้ำพริกทูน่าใส่แมงดาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนก็หนูก็จะใส่พริก กระเทียมหอมค่ะ เอาไปคั่วค่ะ ที่ตัดเอ่อเป็นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเผื่อตำละเอียดง่ายค่ะรวดเร็วทันใจดีค่ะ ก็เลยตัดพริกเป็นชิ้นเล็กๆมีพริกขี้หนูด้วยนะคะเนี่ย ใส่พริกขี้หนูด้วยค่ะ จากนั้นเราก็เอาแมงดาค่ะมาย่างเลยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อน แมงดา สั่งมาค่ะ เอามาย่างพร้อมกันเลยค่ะ ในขณะที่เรารอ เอ่อคั่วพริกอยู่นะคะเราก็มาหุงข้าวรอเลยค่ะ ล้างไปสองน้ำแล้วค่ะ พริกก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ แมงดาเราก็กลับเอา ค่ะเพื่อนเอ่อพริกเริ่มได้แล้วเราก็มาตักใส่ครกค่ะแต่แมงดาเราจะ ย่างไว้ก่อนค่ะ ค่ะแล้วก็เอาแมงดามา ย่างต่อเลยค่ะ เพื่อให้เขาหอมๆ จากนั้นเราก็มาใส่เนื้อปลาทูน่าค่ะ ตำน้ำพริกอร่อยนะคะเพื่อน หรือว่าจะใส่กับเอ่อทำเป็นน้ำยาขนมจีนก็อร่อยค่ะปลาเนื้อปลาทูน่าค่ะ อีกอย่างไม่คาวด้วยค่ะ นี่ค่ะก็มาตำ เดี๋ยวแมงดาหนูจะตำเอ่อครกหินค่ะ เพราะมันหนูจะตำให้มันแหลกเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนจากนั้นเราก็มาตำแมงดาค่ะ โดยใช้ครกหินนะคะ โอ้ยร้อน แฟนเห็นแฟนตกใจค่ะ กินอะไร โอ้ย นี่ค่ะมาตำเลยค่ะ ครกหินจะแหลกง่ายค่ะ นี่ค่ะเพื่อนพอแหลกแล้วเราก็ เอาแมงดาที่เราตำมาใส่เลยค่ะ เพื่อจะตำรวมกันค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะเอาน้ำร้อนเทใส่ครกหินค่ะ ก็มาใส่ใน เอ่อน้ำน้ำพริกของเราค่ะ จะได้หอมๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเราก็เติมน้ำน้ำร้อนค่ะ ใส่ในครกที่เราตำแมงดา เพื่อเอากลิ่นเขามาค่ะ นี่ ที่ติดอยู่ในครกค่ะ นี่ จากนั้นเราก็มาปรุงรสด้วยมะนาว แล้วก็ชูรสค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมแมงดาค่ะ จากนั้นหนูก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ก็น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ ตำให้เข้ากัน แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ เป็นค่ะ นี่ค่ะปลาสลิดของเราก็ทอดได้เหลืองสวยแล้วค่ะ ก็ตักใส่นี่เลยค่ะให้มันสะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกผักกันต่อค่ะ ค่ะเพื่อนเราต้มน้ำไว้ เพื่อที่จะลวกผักเดี๋ยวเราไปเก็บผักหน้าบ้านกันค่ะว่าผักอะไร นี่ค่ะเพื่อน เราจะมาเก็บกะหล่ำดาวค่ะ นี่ค่ะ เก็บกะหล่ำดาวไปลวกกินกับน้ำพริกค่ะ มีตั้งหลายต้นค่ะแต่อันนี้คือ มัน ไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ต้นนู้นน่ะสวยมากค่ะเดี๋ยววันหน้าหนูจะถ่ายให้เพื่อนดูค่ะนี่ค่ะ กะหล่ำดาว ทนหนาวมากค่ะ เก็บไปไม่ต้องเยอะค่ะพอกินค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะนี่ค่ะเพื่อน ไปค่ะไปลวกผักกัน พอน้ำเริ่มได้ที่แล้วเราก็ใส่กะหล่ำดาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนพอได้ที่แล้วเราก็ตัก มาพักเอ่อน้ำเย็นค่ะมาใส่น้ำเย็นไว้ จากนั้นเราก็มาลวกนี่ค่ะสะเดาค่ะ ดอกสะเดาค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เสร็จเราเสร็จแล้วเราก็มาเอ่อตัก เอ่อใส่น้ำเย็นไว้เหมือนเดิมค่ะเหมือนเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน น้ำพริกแมงเอ่อน้ำพริกทูน่าใส่แมงดาค่ะปลาสลิดทอด แล้วก็มีผักสะเดา ชะอมแล้วก็กะหล่ำดาวที่ปลูกเองค่ะแล้วก็มี นี่ค่ะ ถั่วพลูแล้วก็ นี่ค่ะเพื่อน เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ มีทั้งฝักกระถินถั่วพลู เอ่อกะหล่ำดาวที่เราปลูกเองค่ะแล้วก็ ชะอมแล้วก็ เอ่อยอดสะเดาค่ะไอ้ดอกสะเดาค่ะ นี่ค่ะปลาสลิดถั่วพูอะไรก็มีครบค่ะนี่ค่ะ น่ากินไหมคะคลิปนี้ก็คือ หนูก็มาโชว์ทำอาหารเฉยๆนะคะเพื่อนเอ่อเดี๋ยว คลิปหน้าเจอตอนกินกันค่ะยั่วๆก่อนเนี่ยนี้ค่ะ เป็นไงคะ น่าอร่อยไหมคะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย